อ่า เป็นกิจกรรมของทาง AGA Tournament นะครับ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ Golf Clinic ก็คือ
อ่า
chip chip ให้ลูกเข้าวงกิฟเนี่ย ก็จะได้ อ่าลูกกอล์ฟอ่าหนึ่งกล่อง แล้วก็มี long drive ใครได้ไกล หรือจะเป็นพัตต์ก็จะมีกิจกรรมแจกของรางวัล มันเป็นเบียร์อะไร เดี๋ยวผมซื้อให้ก็ได้
โอเคเหรอ
ดูดีอันนี้ลงเลยไหมเนี่ย โอ้
เอาจริงยัง ยับยังเมื่อกี้
ยังยังยัง ดู ดู ดู
เดี๋ยวพอพีท
โอ้อีกนิด
ฮะ สวย
ไม่ถึงว่ะเบาไปนิดนึงครับ ดูดี
ผมว่าไม่ยากแล้วว่ะ
เออ เห็นไหม
เริ่มเริ่มสามลูกเลยนะ เอาจริงเลย แล้วคอยดูนะ ชึก
เยี่ยม
เอาเบาอีกอะ
ดูดี
ลงไปเลยปะ
โอ้
ได้เฉย
เรียบร้อย
เมื่อกี้เราได้ไปแล้ว
อ่า
อ่าเดี๋ยวเราไปพัตต์ต่อ
ครับ
ซื้อเลยใช่ไหม ไม้ดีซื้อเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันต่อเลย
ได้ครับ
ใช่ การที่เราพัตต์อะครับ เราควบคุมระยะจาก การขึ้นไม้ tempo เนี่ยจะเท่ากัน อย่างเช่น ถ้าถ้าผมต้องการที่พัตต์ไปที่จุดสีชมพูใช่ไหมครับ ผมจะควบคุมการขึ้นไม้ให้ได้ตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ ดู tempo นะครับ ไอตัวเนี้ยก็คือตัวแทนของระยะนิ้วโป้ง นิ้วโป้งเราครับ
ครับ
นิ้วโป้งเท้าขวา ตรงนี้ก็คือตัวแทนของนิ้วก้อย
อือฮึ
ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยคือมือ มือที่ขาขวา ลูกตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
เราก็นับเก้าเลย
อืม
หนึ่ง สอง สาม อันเนี้ยคือสามเก้าพี่ก็ประมาณนี้ ประมาณนิ้วโป้ง
โปรบอกสามผมได้สี่อ่ะ
อ่าแล้วแต่ก้าวของใคร
อ่า
อ๋อ โอเค
อันนี้ระยะประมาณกี่หลาครับถ้าถ้าสิ่งสีชมพูกับสีเขียว
อ่า สี่ สี่ก็คือสี่หลาครับ ก็เป็น guideline เวลาเล่นจริง
อืม
แต่อาจจะ ตัด
แต่มันก็มีเรื่องลายเรื่องอะไรมา
ใช่ แต่ตรงเนี้ยมันคือทางขึ้น
อืม
เราก็ต้องรู้เอาไว้
อ่า
ว่าถ้าอิงตามนี้มันอาจจะเลยก็ได้ ถ้าเป็นทางลง
อ่า
อ่า guideline เอาไว้ครับ
เอา feeling เข้าช่วยด้วย
อ่า อ่าลองดูก่อนครับ อ่า ถูกต้อง ถ้าอย่างนี้ได้แล้วหนึ่ง เนี่ยครับ
โอ
เออ
คุม้น้ำหนักได้ดีขึ้นมากเลย
คือดีดีมากอ่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ก่อนหน้านี้ผมแบบ follow through ไปแบบนี้มันให้มันไกลไง แต่อันนี้แค่แบบ
ใช่ครับเหมือนแค่เคาะๆไปดีครับ
จังหวะ เมื่อกี้เราได้เอ่อ
ชิป
ชิป แล้วก็ได้เอ่ออะไรนะสามลูกเข้าวงกิฟหนึ่งลูก
อ่าฮะ
ซึ่งเราได้ของรางวัลมาแล้วเป็นลูกกอล์ฟ
อือฮึ
Srixon อันนี้เราก็พัตต์ ซึ่งมันมีสามระดับ
อือฮึ
ประมาณสี่หลาหกหลา
อือฮึ
แล้วก็ประมาณสิบหลาโดยประมาณนะ
อือฮึ
ซึ่งเราก็ได้อีกหนึ่งชุด
โอ้โห
เหลือ long drive แต่ long drive ผมน่าจะแพ้เพราะว่าวงผม fade ตียากมันเสียระยะ
อืม ซ้อมก่อนไหมเผื่อเขามีคนสอน
ได้
เออ
เดี๋ยวเราขอรางวัลก่อนดีกว่า เมื่อกี้เราได้
เออ <laughs> ให้พี่ก็ถ่ายรูป
ผมขอมุมนี้ดีกว่า
เออ
ได้
เดี๋ยวติดโฆษณาข้างหลัง
ซี เอ็กซ์ ไอ Max
เออ
ครับผม คุณสมบัติคือตัวนี้จะเป็น High เอ็ม โอ ไอ ก็คือ Maximum Max ก็คือย่อมาจาก Maximum Forgive เลยครับ
ครับ
ก็จะชดเชยเรื่องของเอ่อตีไม่ค่อยแม่นอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วก็เรื่องของ Anti Slide ด้วย
อืม มันก็จะปรับให้มันสไลด์น้อยลง
สไลด์น้อยลง มันก็จะเป็นไฟ draw นิดนึง
<laughs> ฉีกไปแล้ว
โอ้โหโชว์ไม่พักเลยพัดได้
<laughs> อุ้ย
เออ
ตรงนะ
รู้สึกมันพุ่งๆอ่ะ
ตรงนะ
เออ รู้สึก
เออ
เอ่อ อยากจะบอกว่าฉายาที่เขาได้อะ ไม่ใช่มาเล่นๆนะ
อืม
ลองหันไปดูครับ เขาคุยกับแคดดี้อีกแล้ว ซึ่งคนนี้เขาเก่ง เรื่องการเจรจาข้อตกลงการจองการอะไรอย่างงี้
ดิวดิว <laughs> เออ
นายกสมาคมแคดดี้แห่งประเทศไทยครับ สวัสดีครับพี่แบงค์
ขออนุญาตถ่ายฮะ <laughs> อาหารระหว่างก่อนออกรอบ
อ่ะ เติมพลังหน่อย
อ่า
ลาดหญ้า เอ้ย ลาดหญ้า
รัก
ลาดหน้าทะเล
<laughs> อ่าทะเล
ปัจจุ
อืม
คุณถ่ายอะไร
ก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็ก
ก๋วยเตี๋ยว
เนื้อ
ขึ้นชื่อที่นี่ใช่ไหม
ขึ้นชื่อเลย
อร่อยไหม
ฮะ
ลองชิมดูก่อนอร่อย
อร่อยอร่อยไม่ต้องปรุงก็อร่อยแต่เราปรุงไปแล้ว
ก็เลยไม่อร่อย
<laughs> มีแผนยังไงฮะหลุมแรก
ตีให้อยู่แฟร์เวย์ก่อนครับ คือ basic เลย
ระยะระยะแรกระยะแรก
ตีให้โดนก่อนฮะแผนตอนนี้
ผมว่า ผมว่าร้อยห้าสิบก็หรูแล้ว
อืม
ถ้าอยู่ในแฟร์เวย์นะ
อือฮึ
ครับ มือใหม่เหมือนกันครับ
อันนี้ พี่เจี๊ยบ อันนี้ไมมิน
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
มา เดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมกันก่อนครับ
โอเค